ประชาชนในหลาย ๆ พื้นที่เขาเลือกเพราะเขาผูกพันกับคนคนนั้น เพราะคนคนนั้นดูแลเขาเป็นผู้อุปถัมภ์เขาเป็นคนไม่ทิ้งพื้นที่เลยเขาก็เลือกเขาเลือกโดยที่ไม่ได้คิดถึงภาพรวมด้วยซ้ำว่าเลือกแล้วเนี่ยภาพรวมในสภาจะเป็นยังไงเขาเลือกตัวคนเขาจึงไม่เคยหลุดจากการเป็นสสเลยและทักษิณก็พยายามเลี้ยงคนพวกนี้ไว้เพื่อจะได้เป็นฐานในการชิงอำนาจ ผิดหวังกับพรรคเพื่อไทย ที่เป็นฝ่ายค้านที่ไม่เป็นมืออาชีพ ประโยชน์ของบ้านเมืองและประชาชนเนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะฝั่งรัฐบาลนะครับถ้าเรามีฝ่ายค้านที่ไม่ใช่ฝ่ายแค้นคุมแค้นซะจนเสียสติสิ้นเหตุสิ้นผล ไม่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ยกระบวนการตรวจสอบกระบวนการรวบรวมหลักฐานแสวงหาหลักฐานเนี่ยมันก็ขาดความเพียรมันก็คิดแค่ว่าด่าไปวันๆก็พอแล้วและนั่นคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเป็นอยู่เป็นมาโดยตลอดมันจึงน่าผิดหวังมากตรงที่เขาไม่สามารถสร้างดุลยภาพในการตรวจสอบรัฐบาลได้หนักแน่นแล้วเขาก็เน้นแต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองซึ่งเป็นความขัดแย้งระหว่างเขากับฝ่ายผู้มีอำนาจแล้วก็เรื่องพวกนี้ก็อยู่ในใจประชาชนก็ไปเล่นกับอารมณ์คนมากกว่าเล่นเรื่องการตรวจสอบที่แท้จริงเราแทบไม่เห็นการตรวจสอบเชิงเอกสารในการใช้งบประมาณในการ ดูข้อกฎหมาย เขาก็จะดูแค่ว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในบ้านพักทหารบิ๊กป้อมมีนาฬิกาเพื่อนธรรมนัสมีคดีต่างประเทศวนๆเวียนๆอยู่แค่นี้ครับกับการถวายสัตย์ปฏิญาณแต่การบริหารราชการแผ่นดินนะถูกตรวจสอบน้อยมากครับ เราหวังกับฝ่ายค้านไว้เยอะกว่านี้ว่าถ้าเรามีฝ่ายค้านที่ดีกว่านี้เนี่ยการทำงานของรัฐบาลก็จะมีประสิทธิภาพได้เรื่องที่เขาควรจะทำแต่ไม่ได้ทำจะถูกกระทุ้งทุกวันเลยว่าอันนี้ทำไมไม่ทำให้ประชาชนอันนี้ทำไมไม่ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะหลายเรื่องที่ประกาศเป็นนโยบายไว้แล้วไม่มีการขับเคลื่อนเนี่ยในทางกฎหมายมันสามารถเอาผิดได้ด้วยนะครับ นั่นเป็นผลของการทำพื้นที่ครับไม่ใช่เป็นผลงานการบริหารประเทศ เราต้องแยกให้ออกนะครับว่าประชาชนในหลายๆพื้นที่เขาเลือกเพราะเขาผูกพันกับคนคนนั้นเพราะคนคนนั้นดูแลเขาเป็นผู้อุปถัมภ์เขาเป็นคนไม่ทิ้งพื้นที่เลยนะครับเขาก็เลือก เขาเลือกโดยที่ไม่ได้คิดถึงภาพรวมด้วยซ้ำว่าเลือกแล้วเนี่ยภาพรวมในสภาจะเป็นยังไงเขาเลือกตัวคนนะครับเขาจึง ไม่เคยหลุดจากการเป็นสสเลยและทักษิณก็พยายามเลี้ยงคนพวกนี้ไว้เพื่อจะได้เป็นฐานในการ ชิงอำนาจถ้าทักษิณปล่อยคนเหล่านี้ไปมันก็ไปอยู่พรรคอื่นครับแล้วก็ยังถูกเลือกคุณดูสมศักดิ์เทพสุทินสิใช่ไหมฮะเมื่อก่อนก็ป๋าเหนาะอย่างเงี้ยนะครับตระกูลพวกนี้ทำไมยังคงถูกเลือกอยู่เพราะว่าเขาต้องจัดการพื้นที่ให้อยู่หมัดพอเขาจัดการพื้นที่ได้อยู่หมัดเนี่ยมันก็เป็นราคาที่เขาจะเอาตัวเองไปเสนอกับใครก็ได้เพื่อจะให้ พวกนักลงทุนช้อปปิ้ง เพื่อจะได้เอาเป็นคะแนนเสียงไปช่วงชิงอำนาจมาเป็นฝ่ายของตัวเอง คือชัดเจนอยู่แล้วว่าทักษิณเนี่ย เป็นคนไม่ยอมแพ้ แล้วก็ สิ่งที่ทักษิณขมขื่นใจที่สุดก็คือกูอยู่บนแผ่นดินไทยไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทักษิณดิ้นรนมาตลอดก็คือการล้างมลทินของตัวเอง กลับมาสู่แผ่นดินถิ่นเกิด แล้วก็ต้องกลับมาอย่างเท่ๆอย่างเป็นบุคคลสำคัญด้วยนะครับ พอพรรคเพื่อไทยหวนกลับไปขายสินค้าชื่อทักษิณอีกเนี่ยผลร้ายคือมันไปตอกย้ำความเป็นขี้ข้า แล้วก็ทำให้เห็นว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาที่มีพรรคพัฒนามาตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาเป็นเพื่อไทยเนี่ยคุณไม่ได้มีธุระอื่นเลยว่ะคุณสารวนอยู่กับการจะช่วยทักษิณ แล้วก็ยุคหนึ่งคุณก็เอาชีวิตประชาชนไปสังเวยกับกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งก็เพื่อจะช่วยทักษิณนั่นแหละนะครับ คุณไม่ยอมรับว่า รัฐบาลของคุณมีคดีคอร์รัปชันมากมายคุณแก้ตัวข้างๆคูๆมันก็เลยไม่ได้ใจกลุ่มใหม่เพิ่ม โดยเฉพาะกลุ่มอุดมการณ์ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมนะมันจึงบอกว่าไอ้พรรคนี้กับทักษิณเนี่ยมันสู้ไปกราบไปมันแค่หาวิธีเจรจาประนีประนอมเพื่อให้มันได้ประโยชน์สูงสุดไม่ใช่เพื่อจะชนะมันก็เลยไม่ได้แฟนคลับรุ่นใหม่นะครับการเอาทักษิณกลับมาเนี่ยมันก็เลยตอกย้ำจุดด้อยมากกว่าจุดดีในภาพรวมของสังคมแต่ว่ามันก็ได้ใจคนที่โหยหาทักษิณนะว่าโอเค ท่านยังคงอยู่กับพรรคเพื่อไทยท่านยังคงช่วยท่านยังคงอุปถัมภ์ถ้าเราสนับสนุนเขาให้มากๆท่านจะกลับมาเศรษฐกิจจะดีสวัสดิการชีวิตของเราก็จะดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็คิดกันง่ายๆอย่างนั้นทั้งที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจสถานการณ์โลกมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ดึงอุ๊งอิ๊งมาเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาพยายามจะทำการตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ตัว productivity คือผลผลิต มันไม่ได้มีจริง อะไรคือผลผลิตของพรรคเพื่อไทย นอกจากจำนำข้าว ที่คอร์รัปชัน อะไรคือผลผลิต จนบัดนี้ที่มาเป็นฝ่ายค้านผู้นำฝ่ายค้านยุคนี้เมื่อคุณเป็นผู้นำฝ่ายค้านอะไรคือผลผลิตของคุณ คุณไปเปิดตัวให้หน้าไทยทิวไผ่งามมาพูดเรื่องการศึกษาดีๆแต่ในพรรคคุณไม่ได้ทำมันก็ได้แต่พูดอยู่บนเวทีแต่ในทางปฏิบัติในสนามจริงคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้ผลักดันอะไรสักเรื่องหนึ่งคุณเอาแต่นั่งจิกกัดประยุทธ์ไปวันๆหนึ่งแล้วก็สุดโต่งพอมันไม่สมเหตุสมผลคุณปรุงแต่งมันมากไปคุณก็กลายเป็นฝ่ายแค้นที่ไม่ใช่ฝ่ายค้านอันมีประสิทธิภาพ คุณเอาคนเก่งๆมาพูดบนเวทีแต่คนทำของคุณโง่ๆทั้งนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งเสริมให้คนรู้สึกว่ามันทำได้เว้ยเพราะในความเป็นจริงเมื่อไปตรวจดูว่ามันทำอะไรมันไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากด่าประยุทธ์ไปวันๆหนึ่ง แล้วก็ชวนมวลชนมาด่าประยุทธ์ก็ด้วยช่วยกันบำบัดความเครียดทางการเมืองเรื่องเกลียดประยุทธ์ได้แค่นั้น ถามว่าหัวหน้าพรรคคนเก่าอะคนจำชื่อได้ไหมอะ จนมาเป็นชลน่านสีแก้วแล้วเนี่ย คนรู้ไหมว่าชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว แล้วคนคิดไหมว่าชลน่านคือหัวหน้าพรรคตัวจริงเป็นผู้ตัดสินใจเป็นผู้กำหนดทิศทางเป็นผู้บริหารไม่มีอ่ะ พรรคเพื่อไทยมันจึงไม่เป็นอะไรเลยนอกจากบริษัทจำกัดของทักษิณไง ทุกคนจึงต้องรอว่า ทักษิณจะเคาะไหม ทักษิณจะเสนอนโยบายอะไรทักษิณจะชูใครขึ้นมา มันพออุ๊งอิ๊งเข้ามาคนก็รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นการย้ำทักษิณว่าพรรคนี้เป็นแบรนด์ทักษิณนั่นเองแค่นั้นเองและจนบัดนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ทำอะไรเลยที่เป็นชิ้นเป็นอัน